ทุกคน มัน เป็นเรื่องประหลาดเกิดขึ้น คือ ต้องพูดยังไงดีอะคือ เขา คิดถึงเอสเมอร์มากทุกคน เขาก็เลย มันก็ไม่มีอะไรเลย มันก็แค่เขาโพสต์ลงไปใน IG ว่าเขาคิดถึงเอสเมอร์ทำไงให้น้องกลับมาได้บ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาไปเจอการโคลนนิ่งแมวมานะ ซึ่งมันเป็นบริษัทหนึ่งที่เขารับโคลนนิ่งแมว
นี่คือของจริง
ทีนี้เขาก็เลยหาข้อมูลทุกคนเกี่ยวกับแบบว่าเฮ้ยจะโคลนนิ่งแมวอะทำยังไงอะไรเงี้ย ศึกษามาประมาณปีนึงแล้วมั้งตั้งแต่เอสเมอร์ไปอะทุกคนก็ได้รู้มาว่าการโคลนนิ่งแมวอะมันไม่ใช่แค่การโคลนนิ่งแมวตัวเดียวขึ้นมา เขาเรียกว่าอะไรเอา DNA อะทุกคนของเนื้อเยื่อของแมวตัวนั้นอะเอามาผสมอะไรสักอย่างนะทุกคนแล้วก็เอาไปใส่ในแมวที่จะเป็นแม่พันธุ์อะเพื่อออกมาเป็นแมวตัวนั้นที่เราอยากได้นะเขาบอกออกมาแบบว่าหน้าตา
เนื้อเยื่อ
100% เลย การที่โคลนนิ่งออกมาตัวหนึ่งอะทุกคนอาจจะคิดว่าง่าย แต่จริงๆแล้วมันมีอัตราความ fail หลายรอบมากกว่าจะได้ออกมาตัวนั้นอะบางทีแท้งอะไรเงี้ยมันไม่แข็งแรงอะจนกว่าจะได้ตัวที่สมบูรณ์ออกมา เขารู้สึกว่า สงสารอะมันต้องเสียอีกกี่ครั้งถึงจะได้ตัวนั้นออกมาเขาก็เลยรู้สึกว่า ไม่เอาไม่โคลนนิ่งก็ได้อะไรเงี้ย
จุมม่าตั้งแต่เอสเมอร์จากไปอะ ทุกวันเนี้ยมันก็ยัง move on ไม่ได้นะไม่ใช่ว่าแบบมันจมปักเศร้ากับเอสเมอร์ทุกวันนะแต่คือ มันก็คิดถึงเรื่อยๆอะ
ใช่
แบบเอาตรงเลย อะบอกเขาดิ ตอนคืนอะ ทำงานเสร็จอะ ว่างๆแกชอบมาทำอะไรตรงนี้ เห็นมันออกมาจากบ้านคนเดียวแล้วมันยืนแบบมันนั่งแถวต้นไม้เนี่ยบ่อยมากๆแต่เชื่อไหมทุกครั้งที่แบบว่าเราเข้าบ้านอะน้ำหนึ่งจะหันมาพูดกับต้นไม้เสมอเลยว่าเป็นไงบ้างเอสเมอร์ เนี่ยพูดแล้วก็จะร้องไห้อะ
เนี่ยพูดอย่างนี้
อย่างคนไม่เชื่ออีกไม่เห็นภาพผมมีภาพกล้องวงจรปิด คือทุกคนที่นี่รู้กันว่าเขาน้ำหนึ่งเป็นจริงๆ
ไม่มันไม่ได้หมกมุ่นนะทุกคนแต่แค่แบบเฮ้ยเวลามันผ่านอะผ่านมันก็นึกถึงอะ ผ่านมันก็นึกถึงก็อยากเรียกอะ
ก็คิดถึงนั่นแหละเหมือนลูกคนนึงที่เราเคยเลี้ยงแต่แค่เขา อาจจะมีบุญไม่ถึงพอที่แบบจะได้อยู่ต่อในโลก
ใช่
แต่วันนี้ มีคนทักแกมาใช่ไหม
เขาบอกว่าหาเอสเมอร์ให้ได้เขาก็ไม่รู้
เพราะตอนแรกแกก็จะกะไปทำโคลนนิ่งจริงๆซึ่ง1.7 ล้านบินไปที่ต่างประเทศค่าโรงแรมค่ารอกว่าอะไรทั้งหลายอย่างไปกลับมันไม่ครั้งเดียวเสร็จต้องไปดูแล้วก็รอกว่าอย่างที่บอกแม่หลายตัวอาจจะต้องแท้งตายเสียหายเยอะกว่าแต่นี่คือ ถ้า2 ล้านแล้วเหมือนจริงเอาเพราะไม่เสียหายที่ใครถูกไหม
ก็เดี๋ยวเราขับรถ ไปตามที่เขาบอกเนาะ เป็นจุดนัดรับแมวของเรานะทุกคนคนทัชชี่มันให้เขาอยู่บนรถอะมันบอกว่ากลัวเป็นแบบมิจฉาชีพแล้วมันก็ไปคนเดียวเนี่ยนะงงกับมันมากตอนนี้เขารอบนรถมาประมาณชั่วโมงแล้วทุกคนเชื่อปะทัชชี่ก็ยังไม่เดินกลับมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะเขาว่าสักอีก10 นาทีถ้ามันยังไม่เดินมาเขาจะเดินไปแล้วแต่คิดว่า มันไม่มีทางเว้ยที่มันจะเหมือนเอสเมอร์คิดว่าทัชชี่ไม่เอากลับมาแน่นอน เพราะว่าแม่มันไม่มีทางเหมือนกันอะใช่ไหมทุกคนก็คิดเหมือนเขาใช่ปะมันจะไปเหมือนกันได้ไง ไม่นานจังเลยอะ นานแปลกๆแล้วนะ ฮะ เอาอะไรมา
พี่
หาเอาอะไรมาเหมือนเหรอ
เราไปดูน้ำตาฉันไหลเลย
พี่ เอสเมอร์พี่
พี่ หันมามอง เหมือนไหม ไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องทำไมไม่ร้อง บี้ลองอุ้มเหรอ บี้
ไม่เหมือนมันเลยอะ
เหมือนมาก ไม่เป็นไรอะไร เหมือนมากเลย
เหมือนมาก
99% เหมือนเขาบอกจริง ต่างแค่หูอะหูมันใหญ่ ใหญ่มาก ตัวผู้เหมือนกัน เขาอายุ3 เดือนแล้ว
เหมือนมากเลย
อ้าวไม่ร้อง อาจจะกลับมาเกิดเป็นลูกแกอีกรอบก็ได้ไง
สวัสดีครับ น้องเลย
ใช่เหรอ
ใช่ เหมือนไหมคะ เหมือนเอสเมอร์ไหม
ลายข้างๆตาเหมือนมากเลยเหมือนทุกจุดเลยยกเว้นหู
เหมือนมากเลย จนน้องเขาเป็นคนจริง
จริงๆก็เป็นร้านแมว
จริงเหรอ
แต่เขาเหมือนกับว่าเขาไปรับแมวจากจีนจากรัสเซียจากยุโรปเขาว่ารับหมดอะตามที่แบบถ้าเกิดคน อยากได้สเปคไหนเขาจะพยายามหาให้ได้แต่เขาว่าของเขาราคาแพงทุกตัวเพราะว่าเขาหาตามที่แบบลูกค้าต้องการได้จริงๆ
นี่มันเหมือนมากเลย ชื่ออะไรอ่ะ
เอสเมอร์
เฮ้ย จะดีไหมอ่ะ
เอสเมอร์ the second
เอสเมอร์ที่สอง
เอสเมอร์ที่สอง
<laughs> เหมือนแบบราชวงศ์อ่ะที่เขาชอบตั้งแบบจอร์จที่หนึ่งจอร์จที่สองจอร์จที่สามเงี้ยหรอเอสเมอร์ที่สอง เอสเมอร์ที่สอง เอสเมอร์
เหมือนมากเลยว่ะพี่
เหมือนมาก
ยกเว้นหูมันอะได้เยอะไปหน่อย
เอสเมอร์ ได้เรียกชื่อนี้แล้วนะ
ไม่ต้องไปยืนฝึกมันมาแล้วใช่ไหม
เอซาเมอร์ <laughs> ไม่รู้จักชื่อแข็งแรงนะเราอะรู้เปล่าชื่อนี้ต้องแข็งแรงนะทุกคนจะบอกว่าก่อนที่เราจะมีบาบาร่าเราเคยจองแมวไปตัวหนึ่ง แล้วก็อยากให้มันอะชื่อตัว E เหมือนเอสเมอร์ ก็เลยตั้งชื่อน้องว่าเอ็กเกนเว้ย ตัว E เหมือนกันแล้วเป็นไงพี่
น้องเป็นโรคครับ
ใช่น้องเป็นลูก
ร้านก็เลยคืนตังค์
ใช่
เขาเป็นแนวบอกว่ารับจากจีนอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
เหมือนปกติร้านเขาจะแบบว่าจะรักษากักกันโรคก่อน
อืม
ประมาณ2 อาทิตย์ช่วงระหว่าง2 อาทิตย์นั้นอ่ะคือน้องเจอเป็นโรคน่าเป็นโรคหัดแมวถ้าไม่ผิดหัดแมว
ใช่
คือโอกาสรอดก็ต่ำเหมือนกัน
ตอนนั้นเราก็เลยไม่ตั้งชื่อแมวเป็นตัวอีกเลยหรือสัตว์ตัวไหนก็ตาม
ใช่ นั้นร้านนั้นคือดีนะเพราะว่าเขาบอกเราเองเลยว่าเฮ้ยเนี่ยไปตรวจเจอว่าน้องเป็นอย่างนี้
ใช่
ผมขอคืนตังค์นะครับอะไรเงี้ยคือผมไม่อยากให้แบบ
ใช่แล้ว น่ารักมาก
ใช่นะเขาใจดีมากๆครับดีมาก
ทุกคนมันชื่ออะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
ๆเหมือนมากเลยว่ะ
เอสเมอร์
นี่คือเอสเมอร์จริงๆ
เอสเมอร์เอสเมอร์ที่สอง
เอสเมอร์
มาเป็นแบบว่าแนวแบบ
ฟื้นจากความตาย
นั่นดิ เหมือนโคลนนิ่งมา
โคลนนิ่ง เอสเมอร์เรียบร้อยครับ
อุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ย
อ้อน
อุ้ย
วิมันอ้อน
อุ้ยมันอ้อนอ่ะนี่เหมือนฝันเลย
มีความสุขแล้ว
หูใหญ่มากทุกคนดูหูน้องนี่ น้องงงใครนะ
หูใหญ่จริงหูมันก็ตายเลย
เออ
คนเถอะ
ภาพทรงจำเก่าๆมาซื้ออาหารแมวให้เอสเมอร์กัน อุ้ย หูใหญ่มากลูก ถาดน้ำอ่ะถาดน้ำน้องอ่ะพี่ เอสเมอร์ชอบแบบไหนลูก เอสเมอร์ชอบแบบไหนอุ้ยเหมือนมากมุมนี้เหมือนเอสเมอร์มาก
ใช่ไหม ในบ้านนี่มันจะนอนไหม
มันไม่นอนพี่รู้นิสัยแมวอ่ะนี่มันชอบอะไรอย่างนี้ต้องยอมรับว่ามันชอบอะไรอย่างนี้ กระดาษอ่ะเอสเมอร์ชอบอันไหนคะ หูใหญ่มาก หูเหมือนสฟิงค์เลยอ่ะ เหมือนมันหลอกเขา เหมือนซื้อมาให้ตัวเอง
เอสเมอร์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 
มากกลัวเสียงเหรอลูก เหมือนวันนั้นเลย รถตู้ด้วยวันที่เราไปรับเอสเมอร์ แต่น้องดูขี้กลัวจังเลยอ่ะ
อาจจะยังไม่ชิน
นี่แม่เองแม่เอง แม่เอง ไง ชื่ออะไรดีครับโอ้กลัวกลัว
ฉันเตรียมชื่อให้มันแล้ว มันมีชื่อแล้วเรียกสั้นๆว่าเอสเมอร์แล้วกันบ้านก่อน
พาเอสเมอร์กลับบ้านทุกคน
เอสเมอร์เอสเมอร์เอสเมอร์ ไปวิ่งไปลูกไป
มารับ กลับบ้าน
อุ้ยมาถึงก็ตดเลยน่าเกลียด
อุ้ยตัวเล็กมากเลยนะพี่
ใช่ตัวเล็กมาก ไงลูก
เอสเมอร์ เอสเมอร์อยากเข้าซ่องนะ
ลายสวยมาก
เอสเมอร์อุ้ย
เหมือนเลยเหมือนเลย หนูคือเอสซัมเมอร์นี่เองแต่เตี้ยกว่าปะ
เตี้ยมากเลย ตอนเอสเมอร์มาตัวก็ขนาดนี้เลย
เหมือนเท้าหลังมีปานเหมือนเอสเมอร์ด้วย
ใช่หรอ
เอสเมอร์มีแต่ว่าเล็กกว่า
เฮ้ย ใช่
ใช่ไหม
ปานเดียวกันเลยทัศ
แต่นี่ยาวกว่า
เฮ้ยมันจะเหมือนอะไรขนาดนั้นน่ะ
นั่นดิแปลกใจละหรือเขาโคลนมาวะ
เอสเมอร์เล่นนี่เป็นเปล่า เขาเรียกว่า Tower เปาจะกระโดดขึ้นนี่เลยนะ เอสเมอร์ยอมเหรอ
ตั้งแต่เด็กเลย
น่ารักมากเลยทุกคน เอซาเมอร์
เอาเริ่มดิ้นแล้ววะเริ่มดิ้นแล้ววะ เฮ้ย
ตัวนี้แบบ
กลับบ้านแล้วมันเปลี่ยนไป
ทุกคนให้ดูปลาข้างหลัง
เห็นปะ
เอสเมอร์มีข้างไหนอ่ะ
เหมือนมันจะมี ปานที่ไข่ด้วย
จริงเหรอ
ไข่ดำปีเลย
อุ้ยไข่ดำจริง
ไข่ดำ
ไข่ดำมากน้องไข่ดำโอ้น่าสงสาร
ขาโคตรสั้นแล้วมันเดินแบบแขนเข้ามาข้างในเหมือนซาลาแมนเดอร์พี่ แกตดเหรอ ไม่เลียนะ
อย่าเลียนะ
นักล่ามันชอบเลียเหล็ก
เฮ้ยตกใจตกใจกับเองน่ารักอ่ะโอ้ยไม่เคยเจอกระจกไม่เคยเจอกระจกอยากเล่นด้วย
ทำไมกระโดดพร้อมกูวะ
เอสมาไปไหนลูก
กระโดดน่ารัก สำรวจสำรวจ
เอสมาออกมาแล้ว ค้างแล้ว
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
อ๋อเห็นกระจกอีกแล้ว มันเห็นกระจกตัวเองอีกแล้ว
อ๋อเห็นว่าเองงง เอสมาไม่ชอบกระจกเหรอลูก
คนพี่นั่นไม่เคยเจอ
วิยกขนยกขนวิเห็นตัวเองไม่ได้เลย ยกขนจะคู่อ่ะ
โอ้ยนักล่าว่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ตรงมาดูไป
อุ้ยยกขนขนฟูเลยเห็นตัวเองไม่ได้พุ่งผิดด้วยพุ่งไปตรงนู้น
ไม่ประกาศจะพุ่งไปกัดข้างหลังไงคิดว่าแบบ
เฮ้ย
เป็นแผ่นกระจกหรือเปล่า
นี่มันเสือมากเลยนะ
ใช่ เอาแล้วนะ จริงจริงอุ้ยเอาได้ชน จะตบจะตบจะตบเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
อย่ามายุ่งนี่บ้านฉันฉันจองแล้ว บ้านใหญ่นี่ของฉันคนเดียว
ไม่รู้ว่าเนื้อมันเป็นยังไงหรอ ไม่เคยเจอแมวตัวเองเลย มันเล่นอย่างนี้
ให้มันสำรวจกัน เอาละเล็งกระจกแล้ววะ <laughs> มันเล็งกระจก
มีปัญหากับกระจกว่ะพี่บ้านเรากระจกเยอะหรอ
อย่างว่าเจอไอ้สะดุ้ง สะดุ้งไอ้นี่มันฉลาดอยู่นะมันจะไปกัดข้างหลังไว้มันยังมีอะไรกันอยู่
มันพองขนอีกแล้วอะพี่
เออจริง
Oppa and Ajumma
มี ป้าแอนอาจุมม่ามีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของ oppa ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
เอา ที่ อะไรอะเครื่
เครื่อง อัตโนมัติออกแล้ว
องเข้าห้องน้ำอัตโนมัติแมวออก
คือถอดปลั๊กไว้ให้มันใช้ไม่ได้
เพราะว่า ใช่เพราะว่ากลัว
ใครจะเลี้ยงแมวเด็กๆต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันยังน้ำหนักน้อยเครื่องบางรุ่นมัน
น้ำหนักมันน้อย
detect น้ำหนักแบบน้อยกว่า1 กิโลอะไรเงี้ยไม่ไหวไง แต่มันทำให้แบบไม่รู้ว่าเฮ้ยมีแมวอยู่หรือเปล่ามันจะแบบหมุนทำให้แมวคอหักเหมือนที่แบบเคยออกข่าวอันนี้เราถอดไว้ก่อนถ้าเกิดน้องขึ้นได้ไปฉี่ได้ก็ฉี่ตรงนั้นแต่เดี๋ยวจะมีกระบะทรายวางไว้ให้ด้วยครับ
มัน เออ อยากให้มันเจอบาวาร่าเร็วๆจังแต่เปาจือแล้วก็ลิซ่าด้วยเพราะแต่จริงๆเปาจือลิซ่าไม่ห่วงเท่าไหร่มันเข้ากันได้ทุกตัวเลยทุกคนมันใจดีมากของตัวนั้นอะ
ใช่ แต่เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเข้ากับบาร่าได้ง่ายเพราะมันยังเด็กอยู่ส่วนใหญ่แมวมันจะไม่ค่อยแบบกัดแมวเด็กอ่ะ
จริงเหรอ
เหมือนคนแบบเจอเด็กก็ไม่ค่อยอยากหาเรื่องเด็กไงคิดว่ามีลุ้นมีลุ้นเขาให้มันเจอตั้งแต่เด็กใครอยากดูก็รอดู EP ต่อไปนะครับเอา EP นี้ต้องให้น้องกักตัวอยู่คนเดียวก่อน
อยากดูอยากดูคิดอยากดูอ่ะ น่ารักอ่ะ อุ้ยดูน้องเดินดิพี่
<laughs> น่ารัก
เดินตุ้ยอ่ะ
เออเอาอีกแล้วอีกแล้วเจอกระจกไม่ได้เลยขู่ตัวเอง
คนก็เป็นยังไงบ้างคะกับวันงงๆของเขานะก็ไม่คิดว่าอยู่ดีๆจะมีเอสเมอร์กลับมาดีใจมากเลยที่ได้เรียกชื่อนี้อีกครั้งหนึ่งคิดว่าทัชชี่ก็เป็นเหมือนกันนะ ถึงมันจะไม่ใช่เอสเมอร์ที่แท้จริงก็จริงแต่ว่า มันเหมือนมากๆเลยอะทุกคนคล้ายมาก
แต่ถึงเรามีตัวนี้เราก็ไม่ลืมเอสเมอร์ที่1อยู่ดีนะ
เอสเมอร์ อยากเรียกชื่อนี้บ่อยๆเลยปกติจะได้เรียกแค่ตอนแบบว่าเดินไปเจอมันเฉยๆนะ เดินไปเจอแบบ เดินไปแถวๆต้นไม้อะอันนี้ได้เรียกทุกวันแล้วทุกคนดีใจสุดๆไปเลย ก็ยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ก็เขาจะพยายามอัพบ่อยๆนะใน IG lalisa_esmer นะ
ถ้าเกิดใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับน้องเอสเมอร์และน้องทุกตัวอีกนะครับ คอมเมนต์บอกได้จะได้ทำเรื่อยๆไม่รู้ว่าตอนนี้คนยัง ชอบคอนเทนต์แมวไหมก็ไม่คิดว่าจะได้จริงๆนะคือประเด็นคือเหมือนอยู่ดีเมื่อวานก่อนเว้ยน้ำหนึ่งไปโพสต์ไอใน story เนาะบอกว่ามันถึงจุดที่แบบมันทนไม่ไหวแล้วอะอย่างที่ผมบอกแหละนั่งคุยกับต้นไม้คุยกับเอสเมอร์ที่หน้าหลุมศพเปิดดูคลิปเก่าๆของเอสเมอร์แล้วก็น้ำตาไหลทุกครั้งถึงขั้นหาข้อมูลเรื่องการโคลนนิ่งซึ่งผมพูดเลยนะมันไม่ได้หาเล่นๆนะทุกคนมันเอาจริงนะคือปกติจุมาเป็นคนที่แบบว่าใช้เงินยากมากแทบจะไม่ใช้เงินกับการฟุ่มเฟือยอะไรทั้งนั้นเลยมันตัดสินใจยากขนาดซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอันนึงอ่ะมันเข้าไปดูแล้วดูอีกว่ามันจะเอาดีหรือเปล่ามันคุ้มจริงๆหรือเปล่าที่เห็นมันซื้อคือมันอยากได้จริงๆเว้ยแต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีเนาะประจวบเหมาะที่แบบว่าน้องคนนั้นเขาทักมาคือผมไม่มองนะว่าน้องเขามาหลอกขายเอากำไรหรืออะไรผมไม่สนเพราะว่าการซื้อขายต่างๆทุกอย่างมันอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนเว้ยมีสิ่งที่จุมม่าหามานานจริงๆ ผมจ่ายได้เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการจริงผมแปลกใจมากที่วันนี้น้องคนนั้นเขาทักมาแล้วแบบแค่อยากให้ไปเจอแล้วจะหลอกถ่ายหรือเปล่าว่าก็แบบแต่คือเราดูตั้งแต่หน้าร้านเห็นว่าเป็นชื่อที่เขาให้มาเป็นร้านแมวจริงๆมีอยู่ใน Google Map จริงๆก็แบบดูแบบโปร่งใสแบบเป็นกระจกโปร่งๆแบบมันไม่ได้แบบอะไรน่ากลัวที่แบบว่าอันตราย
ใช่
เราก็เลยเข้าไปดู
ทุกคนอาชีพนี้มันมีจริงๆนะหาแมวตามสเปค
จริง ใช่คือตอนแรกจะไปดูก่อนว่ามันเหมือนขนาดไหนมันดูไม่ค่อยเหมือนก็ไม่เอาอ่ะ แต่พอไปเห็นปุ๊บแบบช็อกเลยแล้วน้ำตาผมไหลผมว่าเฮ้ย
มันเหมือนมากเลยทุกคน
ผมว่าผมเอาเลยผมซื้อเลย แบบ คือเรามองแต่รูปแบบบางทีไม่รู้ไงว่ามันจริงเปล่าใช่ป่ะ
จริง บี้
แต่อันเนี้ย
ร้องไห้ทำไม
อันนี้จริงๆคือแบบ มันมหัศจรรย์มากเว้ย ความทรงจำทั้งหมดของเอสเมอร์แม่งแบบชัดขึ้นอะตอนนี้เห็นไอ้ตัวเนี้ย นั่นแหละผมก็เลยแบบว่าเฮ้ย
คิดถึงมันเนาะ
ใช่
สมาคิดถึงมัน
ก็นั่นแหละวันนี้ก็ เอาตัวคือมีความสุขมาก นะ
แล้วเชียปีมากไม่เคยเห็นมันเป็นอย่างนี้เลยทุกคนมันเอาเอสเมอร์เกาะคอเป็นเหมือนตอนนั้นเลยอ่ะ
ผมถึงบอกว่าผมขอบคุณ น้องที่ทักมาพอดี
ใช่
เพราะเราใช้เวลาทั้งหมดเป็น2 ปีกว่าจริงๆนะครับทุกคน
ในงานหาน้องตัวเนี้ย
ที่แบบจะหาแบบ เราอยากเลี้ยงเอสเมอร์
ขออย่างเดียวเลยทุกคนให้มันแข็งแรง
ใช่ขอแค่เรื่องเดียว
ขอให้แบบ
อย่าเป็นโรค
ใช่
FIP
ก็วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวไม่ได้ไปกินข้าวเลยทุกคนตื่นเต้น ไปแล้วครับ สมาชิกใหม่มาแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายคนดูก่อนเร็ว
เอสเมอร์บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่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 ฮับไม่ไม่ฮับ
บ๊ายบาย งำงำบ๊ายบายก่อน
เฮซาเมอร์ เป็นแมวที่ไม่ต้องปรับตัวกับบ้านใหม่อ่ะทุกคน เอาสายพันแล้วอย่านะ อย่าเล่นสายไฟอย่า อย่า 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 อย่าเล่นสายไฟ เหมือนดุไม่รู้เรื่องค่ะทุกคนเอาแล้วทุกคนแย่แล้ว แปลกไหมทุกคนปกติอะเวลามีแมวมันจะระแวงบ้านใหม่แต่อันเนี้ยมันดูแบบวิ่งเล่นสนุกสนานเหมือน ใช้คำว่าอะไรอะ
มันคุ้นชินที่นี้อยู่แล้ว
แปลกมากแล้วเขาไปดูมาร์คเอสเมอร์อะทุกคนลองดูแล้วทุกคนลองดูตัวนี้ดิ เอสเมอร์1กับเอสเมอร์2อะมาร์คคือแทบจะเป็นอันเดียวกันหมดเลยเว้ย
เอสเมอร์
หรือมันมาเกิดจริงๆวะทุกคน
ใช่แอบสงสัยว่ะ ปกติแมวทุกตัวที่เราซื้อมาเลี้ยงอะหรือ แค่ทุกคนอะที่เลี้ยงแมวจะรู้ว่าพอย้ายบ้านปุ๊บแมวมันจะมีความเครียดเพราะมันระแวง แมวมันคือสัตว์ที่แบบว่าขี้ระแวงอยู่แล้วเหมือนพวกเสือใช่ไหม
แต่อันนี้
อันนี้มันดูแบบเหมือนชิลเหมือนมันเคยอยู่มาแล้วอะ
มันรู้หมดเลยอะ
มันไม่กลัวอะไรมันวิ่งได้ทุกที่มันแบบรู้ทุกมุมแอบอะ แอบสงสัยว่ะหรือจริงๆมันคือเอสเมอร์กลับมาว่ะเป็นไปได้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน เอสเมอร์ เฮ้ย หันมาเฉย
ใหม่ oppa and Ajumma มีบอล
ขนมชีสบอลกรุบกรอบสุดฟิน ที่จะทำให้การดูหนัง ดูดาว กินแกงฮังเล ฟินถึงนอกโลก
ด้วยรสชาติใหม่ครั้งแรกของโลกทรัฟเฟิลชีสชีสเจ้มจนหอมทรัฟเฟิลกรอบมันทุกที่ทุกเวลา
Tomato มะเขือเทศเปรี้ยวหวานลงตัวเคี้ยวเพลินได้ทุกคน อร่อยยันนอกโลก
เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
รีบซื้อก่อนหมดนะ